เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง zetton_zz Gaming นะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับเกม Master Duel Yu-Gi-Oh เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับ patch ใหม่นะครับ เพิ่งลงสดๆ ร้อนๆ แบบร้อนจีเลย เอามือแตะนี่แสบเลย เฮ้ย อาร์ม นะฮะ เรามาดูดีกว่า โอ้โห อัปเดตอย่างเยอะครับผม เดี๋ยวนะ วันที่ 9วันที่ 9อันแรกครับ New Gate add to solo mode นะครับ ก็จะมี gate ใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็น The Danger Fly นะครับ ก็ธีมของ Danger นะครับ ให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็ Duel Training ครับ Duel Training จะเป็นการฝึกให้เราใช้กลยุทธ์ในการ Duel นะครับ ซึ่งมีแบบมี 2 แบบมั้งนะ ก็ลองเข้าไปเล่นกันดูได้ครับ ก็อันนี้โหมดพวกนี้ก็ได้เพชรนะ ส่วนอันที่ 2 Check out our exclusive gem pack ก็คืออันนี้น่าจะบอกว่ามีแพ็ค gem ใหม่ โอ้1,050ได้ 3,500 3 month celebration gem pack คือมันจะได้อะไรวะ รูปหล่อเอ้ยยัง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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออเนี่ยมัน 3 month celebration อ๋อ น่าจะครบรอบนะครับ ครบรอบ 3 เดือนของเกมนะครับ ก็เลยจัดมาให้นะครับ 3,500 gem นะครับ ในราคาเท่านี้เนาะ ก็ไปดูเอาเองนะครับ ส่วนนะฮะอันต่อไปนะครับ a new selection pack is here นะครับ ก็คือ selection pack ที่เข้ามาใหม่นะครับ โอ้ มาแล้วนะครับ การ์ดใบนี้นะครับ Destiny Hero Destroyer Phoenix Enforcer หรือ DPE นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับความเก่งของมันเนี่ยได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้ว ซึ่งผมเนี่ยลองไป search ดูแล้วว่าเขาใช้อะไรกัน เขาก็จะใช้ตัว Destiny Hero ที่เมื่ออยู่ในสุสานก็ remove Hero นู่นนี่นั่น หรือว่าสเปรย์มาได้อีกหนึ่งตัว น่าจะเป็น Despian นะครับ ชื่อ Despian นะเลเวล6นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเลเวล4นะครับ ตัวนั้นพอใช้เอฟเฟกเสร็จก็remove แล้วก็จั่ว2ใบนะครับ ถ้าบนมือไม่มีการ์ดแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันใช้การ์ดอยู่ใน main deck อะทั้งหมดอะกี่ใบเองอะฮีโร่2ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ครับFusion Hero อะของ Destiny Hero นะครับนั่นแหละตัวนั้นก็ได้อยู่นะครับ ใช้ 3 ใบเองนะครับ แล้วก็ Extra Deck 1 ใบทำให้มันเนี่ยมันสามารถอยู่ในทุกๆ deck ได้นะครับ ก็ถือว่าต้องมีนะสักหนึ่งตัวนะครับ ส่วนอันนี้swordsoul swordsoul เก่งครับ เก่งมันเป็นเผ่า Worm วิม วิม อะไรสักอย่างนะฮะเป็นแบบพวกแบบเผ่าแบบ เฉพาะทางของเผ่านั้นนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ แปลเป็นไทยว่าอะไร แต่อ่ะนะครับ ใครที่รอ swordsoul อยู่ก็มาแล้ว พังมาแล้วนะครับ ส่วนเดสเพียครับ ของเสริมมาแล้วนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้นะครับ เมื่อคุณเนี่ยควบคุมการ์ดใบนี้ที่เป็น Fusion Summon นะครับ ทุกๆ ครั้งที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยากจะใช้เอฟเฟกครับ ของการ์ดอะไรก็ได้ครับ เวทกับดัก นู่นนี่นั่น ต้องจ่าย life point 600 ก่อนครับ ก่อนที่จะ activate ได้ โอ้โห เป็นตัวตั้งบอร์ดที่ค่อนข้างโอเคมาก ๆ เลยนะครับ และมีเอฟเฟกหนึ่งก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ควบคุมนะครับ Ritual Fusion Synchro Exceed หรือ Link Monster นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้เนี่ยอยู่ในสุสานเนี่ยสามารถ special การ์ดใบนี้ กลับมาได้ครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn โอเคนะใบเนี้ยเอสเพียเสริมก็ยังเสริมไม่ครบนะผมว่า ไอตัวนี้เอฟเฟกหลักๆ อันนี้ผมต้อง search ดูก่อนนะ อันนี้เรา มาดูเป็นแนวทางครับว่ามันอัปเดตอะไรกันบ้าง เผื่อแบบหลายๆคนแบบว่าอ่ะโอเค อยากจะดูสรุปที่มันสั้นๆนะครับ คลิปนี้เป็นคำตอบได้ ส่วน Fusion Potential เนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาเอาของเก่ามารีเยอะนะ มารีเยอะแล้วใส่ เข้ามาอีกนิดอีกนิดหน่อยเองอะ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ <coughs> โอ้ มาถึงเขาให้เลยนะ Selection Pack อ๋อมีเนี่ย30 กว่าวันเนี่ย อันนี้ก็ของเก่านะ อันนี้ของใหม่ นะครับ มาดูอันนี้ก่อน Fusion Potential นะครับ Card include this pack ไปดูกัน Worm Zero นะครับ เนี่ยมันเหมือนมันเคยมีเนี่ย อย่างพวกเนี้ยเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับ แต่แค่เขาเอามาเสริมอย่าง Dark Lord เงี้ยก็มีอยู่แล้ว ไปเปิด เขาเรียกว่าอะไร เปิดของ Dark Lord อะเฟี้ยวกว่านะ ชุดของ Dark Lord อะมันได้ Dark Lord ครบอะอันนี้มันได้ก็แบบ ตัวเดียวอะ อันนี้ก็โอเคเนี่ยได้ตัวนี้ เนี่ยธีม Dark Lord มาตัวเดียวมั้ง สองนะ สามเพราะว่าการเป็นการ์ดฟิวชั่นของ Dark Lord นะครับ เนี่ยแพ็คนี้ถามว่าน่าเปิดไหมสำหรับผม ผมว่าไม่ค่อยน่าเปิดนะ เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ include this pack ก็คือแพ็คเนี้ยUR ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ฟิวชั่นทั้งนั้นเลยนะ ก็ตามชื่อเลยนะครับ ไฮไลท์เหรอ พวกนี้มันก็มีอยู่แล้วป่ะ ใบนี้คุณอาจจะต้องเก็บ เพราะว่าตัวนี้ครับ มันเล่นง่าย ใช้ง่าย เอฟเฟกต์มันอะแต่แค่เรียกยากเฉยๆนะครับ แต่ถ้าคุณมีตัว PD Pan ในตัวลิงก์ก็เรียกง่าย <laughs> เวอร์เต้อะเวอร์เต้นะครับ Refine Base โอ้โห ผมนึกว่าAdventurer จะมาแล้ว ยังไม่มานะครับ swordsoul เดี๋ยวผมจะลองจัดมาให้ดูนะครับ swordsoul ตอนนี้ยังไม่อยากอธิบายอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งส่วนเดสเพียนะครับ ผมจัดไว้แล้วแหละ อันเนี้ยแต่ยังไม่ครบ เดี๋ยวมาเปิดหาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หลักๆที่เราต้องหาผมว่าก็ใบเนี้ยควรมีเก็บไว้นะ มันใช้ได้กับทุก deck อะ่ะ เสียพื้นที่ใน deck แค่3ใบอย่างเงี้ย ว่าคุ้มนะ Rotten General Heavenly Two Monster with the same type นี่ก็ถ้างั้นนี่เล่นง่ายเลยนะ เนี่ย Adaman แต่เอฟเฟกมันใช้หรือเปล่านะ Target Face Up Monster Discard Point 2 Special เอ้ย โหดอยู่นะ เนี่ย สมมุติว่าstandby phase ใช่ไหมครับเราเรียกตัวนี้มาช่วง standby phase มันไม่ใช่ช่วง main phase นะ standby ก็คือstandby phase ปุ๊บแล้วก็จั่วใช่ไหมมันก็ใช้ใน turn during the standby phase มันไม่ได้บอกว่าเป็น your standby phase หรือopponent standby phase นะครับ ผมว่าน่าใช้ได้ทั้งสอง standby phase เลยนะ เนี่ยเรา target นะครับ one face up monster discard point two ก็เนี่ย ปึกปึกใช่ไหม special level 4 หรือต่ำกว่านะครับ same type as monster you can target one card opponent destroy it เฮ้ย โหดอยู่นะ at the ถ้าเข้าสู่ช่วง battle phase เลือกการ์ด1ใบนะครับทำลายเลยก็โอเคนะ ใบนี้ Raten เป็น super rare ถ้าใครจะจัด swordsoul นะครับ ตัวนี้ต้องมีสัก3นะใบนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลจะมาอัปเดตตอนหลังแล้วกันนะครับ <coughs> ส่วนไอ้นี่มันจะเป็นกับดรายตอนนะผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปเล่นกันหรือเปล่านะ อันนี้ของเดสเพียอยู่แล้วครับ Fallen of Albus นะครับ เนี่ย จริงถ้าคุณมีอยู่แล้วก็โอเค ลุยได้ เนี่ยของเสริมซอโซมาเกือบครบแล้วมั้งนี่ไง นี่ไง Celestial ครับ ใบนี้เลยครับ หนึ่งใน monster ที่เราต้องใช้กับDPE ครับ โม่ตัวนี้ลงไปเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อครับ เราจะนะครับเนี่ยเราใช้ฟิวชั่นนี้ใช่ไหมโม่ปุ๊บเดี๋ยวนะเผื่อมันมี เผื่อมีตัวนี่ของเสริมเดสเพีย ข้ามมาก่อนนะอันนี้ใหม่ ต้องใช้เหมือนกัน นะครับ แล้วมันมีการ์ด อะไรอีกไหมของเดสเพียเดี๋ยวผมพูดเดสเพียให้จบก่อนแล้วกัน แต่ Destiny Hero ในนี้ไม่มีนะไม่มีมีแค่ใบนี้ แต่ใบนี้ต้องใช้ครับ ถือว่าต้องใช้เลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้ามันอยู่ในสุสานน่ะ นะครับ ใน turn หน้าอย่างเงี้ย ก็เนี่ยว่า except the turn this card was sent ก็คือ turn หน้าใช่ไหมครับ พอเรา special นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บการ์ดเราอาจจะหมดนะครับ เราก็ remove Destiny Hero นะครับ กับตัวมันเนี่ย เสร็จปุ๊บจั่วการ์ด2ใบ มันจะไปคู่กับอีกใบหนึ่งอ่ะ ผมก็แบบ จำชื่อมันไม่ได้ละ แต่เดี๋ยวน่าจะมีหลาย ๆ ช่องทำคลิปออกมาว่า combo นั้นมันใช้ยังไงนะครับ มันจะเห็นชัดขึ้นครับ อันนี้ เอเลส อะไรอะครับเรียก Incredible Ecclesia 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 นะครับ ก็เหมือนไอตัวธาตุแสงดอมาติก้าแหละ แต่เป็น Incredible เนาะน่าจะคล้ายๆอะ แต่เอฟเฟกต์คนละแบบนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ควบคุม monster มากกว่าเรา เรา special discard ได้เลยนะครับ ก็คือ special ตัวนี้ฟรีๆเลยนะครับ คือเริ่มหลังก็คือสบายเลย นะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถนะครับใช้เอฟเฟกต์ของตัวนี้ได้นะครับ ก็คือ once per turn ถ้า เข้าสู่main phase นะครับ เป็น quick effect ก็เนี่ยเห็นไหม the main phase ก็แสดงว่าของใครก็ได้ของเราหรือของเขาก็ได้ สามารถ บูชยันนะครับ การ์ดใบนี้นะครับ special swordsoul หรือ Fallen of Albaz ได้เลยนะครับ จากมือหรือจาก deck ก็ได้นะ แล้วก็ถ้าจบ end phase ครับ ถ้าเราใช้การ์ดไปเนี่ยครับ Ecclesia เนี่ยในการ fusion monster นะครับ เราสามารถ ดึงการ์ดใบนี้นะครับ จากสุสานขึ้นมือได้เลย ครับ ก็โหดนะ เดี๋ยวมันน่าจะมี combo เก็บนู่นเก็บนี่เยอะแยะ แต่ได้ใช้แน่นอนครับ อันนี้มันคู่กันอยู่ละ นี่ไง นะครับ ของเสริมนะครับของเอสเพียก็เข้ามาอีก โอ้เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มใจสุดๆ นี้ใส่ใบเดียวพอมั้งเทีย นะครับ โมยี เทีย นี่เนี่ยแล้วใบเนี้ยเขาถึงแบบ restrict ไว้ไงครับว่ามัน ใส่ได้แค่ใบใส่ได้แค่2ใบต่อ deck อะครับ เพราะว่า มันสามารถฟิวชั่นนะครับDestiny Hero นะ โดยใช้วัตถุดิบ นะครับ จากมือ หรือ deck ซึ่ง deck มันก็แบบค่อนข้างแบบโหดแล้วอะแต่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า จะถูกทำลายใน turn นั้นนะครับ ถูกทำลาย end phase of next turn ก็คือจบ turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็โดนบึ้มนะฮะ ก็ประมาณนั้น แต่ DPE อะครับ DPE เนี่ย ถ้ามันถูกทำลายเนี่ยนะครับ จากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกเนี่ย นะครับ เราสามารถ active effect ได้ก็คือ Special Summon Destiny Hero Monster แค่เป็น Destiny Hero ก็ Summon ได้แล้ว นะครับ แต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเป็นช่วง Standby Phase ของ next turn นะมันถึงจะกลับมา ก็คือ turn หน้าอะไรเงี้ย มันก็จะกลับมานะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขามี คอบายนะครับ หรือ DD Crow ผมว่า DD Crow น่าจะใส่กันเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะการ์ดใบนี้อาจจะแบบติดอยู่หลาย deck เงี้ย เราแบบ remove แม่งออกไปเลยนะฮะ ไม่ต้องกลับ แค่นั้น นะครับ อ่ะ เนี่ยหลักๆครับ อัปเดตวันนี้ เดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะ อ๋อเมื่อกี้ข้ามไป น่าจะมีคำว่า structure deck อยู่นะ เมื่อกี้ใน structure deck ครับ structure deck ของCybernetic Successor นะครับ is here ก็คือมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ ไอตัว Cyber End Dragon นะครับ เนี่ย ก็มีประมาณนี้ ถ้าซื้อชุดนี้ก็จะได้อันนี้เลยนะครับ เนี่ยก็เอาไปเล่นได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บการ์ดก็ค่อนข้างเกือบจะครบแล้วนะเนี่ย จริงๆก็เล่นก็พอเล่นได้แล้ว โอ้ ได้ใบนี้ด้วยโคตรคุ้มอ่ะ เอาไปเล่นกับไอ้นี่ได้เลยอ่ะ เอาไปเล่นกับ ดรายตอนได้เลยนะครับ โหดนะ ค่อนข้างโอเคอยู่ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เล่นเป็นธีม Cyber End เต็มๆ อาจจะแบบมาเพื่อเก็บการ์ดเอาการ์ดอะไรอย่างเงี้ยโอเค จำ ส่วนนะครับอีเวนท์ที่เข้ามาล่าสุดนะครับ ให้เราได้แบบเก็บเพชรกันก็คือ Fusion Festival นั่นเองนะฮะ เวลานะครับวันที่ 12 นะครับ เที่ยงถึงวันที่ 23 นะครับ เวลาที่จะได้รับ Receive Reward ก็ 23 ถึง 24 นะครับ ก็ Fusion รัวๆนะครับ มันจะมีเป็นพวก Restrict นู่นนี่นั่นเนี้ย ก็อ่านหาอ่านได้นะครับในตัวเกมได้เลย นะครับ <coughs> อันนี้ก็ เป็น mission เพิ่มเข้ามาให้เราได้เกณฑ์ก็ประมาณ 1,000 ครับ แค่นั้น ก็เป็นสรุปนะครับสั้นๆในการ อัปเดตนะครับ patch ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดหลายๆคนอาจจะยังรอการ์ดรอนู่นรอนี่อยู่นะครับ ก็รอกันต่อครับ ยังไม่มานะฮะ อ่ะโอเค วันนี้ ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ติชมหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเราจะได้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ